อยู่นี่นะเมื่อก่อนอ่ะ
เขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว
เมื่อก่อนแกยังเคยมาติดต่อเราเลย
ใช่
แต่เราลงไม่ได้ห้องมันแคบ ถ้าลงก็ไม่รู้จะขายอะไรนะ แต่ก็น่าลงอยู่
เขาลง
มันเปลืองไฟ
ขายละ
เปลืองไฟล่ะ ตู้แช่
แม่ต้องกินไฟ
5 บาท 10 บาทเนี่ยเขาลงนะ
ไม่ใช่เขากินตอนก๋วยเตี๋ยวเสร็จอ่ะ
แม่นเป็นของหวานไป
ของหวานนั่นน่ะต้องลงแถวไว้ตรงนั้นลงได้อยู่ ต้องเอาไอ้นั่นออก
เอาโต๊ะเอื้อยน่ะออก
แมนเอาตัวนั้นออกแล้วก็ตั้งไอ้นั่นไว้ตรงนั้นเลย
ตู้หายมากกับบ่คุ้มอีกเอาไว้ทั้งใน
แม่ต้องไว้ข้างในแต่มันไม่
เอาสุกๆเลยจ้าเส้น น้ำเดือดได้อยู่ หนูไม่รีบ หนูอยู่เป็นเพื่อนวันนี้ <laughs> ถ้าลูกค้าไม่เยอะจับเลย นี่ คุณน่ะ
เดี๋ยวจะเอา
<laughs> ปุ๋ยว่าแล้วเส้นเล็ก เส้นเล็กกันปรุงว่าท่านแล้วอื่นขึ้นเลย
ไม่แกกินน้ำเยอะอยู่แล้ว
เออ
แกกินเยอะ เดี๋ยวอันนี้ให้
นี่ก็ส่งกัน ส่งเมืองมาด้วยนะ
ไม่ใช่พี่โรจน์เล่าให้ฟังว่าไปกับพี่โรจน์อีก
ตอนนี้ค่าแรงเยอะกว่าแล้วได้ค่าเบี้ยเลี้ยง
ดูสิ
ไม่เขายังรับอยู่ไหมล่ะ
น่ากินมาก
ตอนนี้เขารับสองคนเพิ่งจะมาเนี่ยได้2 วัน
ถ้าเขารับก็โอเคอยู่นะ มันงานมันเบา งานไม่มันเหมือนอย่างนี้
โอ้ยนี่แกกับร้านนาดำนาแดง อันนี้สด
อันนี้งานมัน เอาให้
อู้น่ารักมากค่ะ ดูสิ นี่ จะมีอะไรพิเศษไปกว่านี้อีก <laughs> สุดแซ่บ พริกไทย ทีนี้แม่ค้าก็จะโยกค่ะ
ลงได้ มันไม่แตก
คุณนะ
น้ำมันไม่แตก
จูบโอเคเลยจ้า
เอาค่ะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตามกันไป ขอบคุณค่ะ นี่แหละ พิเศษพิเศษบะหมี่เหลืองพิเศษก๋วยเตี๋ยวเรา ก๋วยเตี๋ยวเรือซากังลาวศรีสะเกษ นี่ยังไม่ได้
พวกที่มาอยู่
ปรุงนะนี่
โอเคนะเขาได้อานิสงส์เอา ไม่ต้องเลิกมืดค่ำ
<laughs>
แต่เราทำไปให้คนว่ามันไทย
ใช่ใช่ฮอดสอง
ดีแล้วแหละเพื่อนได้สบายเราก็ได้
มาสายหาตังค์
ขายกันครั้งละ40 บาท
ดีแล้วแหละเราทำให้เพื่อนได้สบายเราก็ได้อานิสงส์
โอเคค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ มาเลย
อานิสงส์ที่เราทำไว้นั่นแหละ ไม่งั้นเราเพื่อนตาย
มีลูกค้าก็โทรมาหลายคนเนี่ยลูกค้า
โอ้ยเข้ามาถามหาตะโลด